สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับช่องอาร์ตนิเคอิครับ ได้ยินเสียงนกอันนั้นเลยนกนะกระว่าว <laughs> โอเคนะครับคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับเมื่อวานฮานอยพิเศษ2เด้งบนล่างนะครับแต่7ไม่มาด้วยครับ และเบิ้ล2ครั้งติดเลย และผมมีข้อสังเกตอีกอย่างนะครับ9เนี่ยหายยังต่ำ10รอบครับไม่เคยมาครับไม่ว่าหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบ9ไม่เคยมาอยู่ดี9โผล่มานะครับ วันนี้ฮานอยพิเศษเด่นนะครับในเมื่อมันหายมากแกจับไปครับผม1กับ9ครับ มันต้องน่าจะซ้ำผมว่าน่าจะซ้ำนะครับเพราะมันหายไปเลยไม่เคยมาเลย โอเคนะครับ เจาะครับ10ครับ12ครับ18จริงๆก็ชอบ8อีกตัวนะครับ1 189ผมชอบพูดถึง189ผมก็ชอบ แล้วก็90ครับ91ครับ98ครับ ระวังกระดกนะครับระวัง16เท่ากับ19นะครับติด16ไปด้วยก็ได้นะครับระวังกระดกนะครับ119นะครับจะไม่พิมพ์นะครับเผื่อถ้าใครเข้ามาแคปอย่างเดียว อดแน่ <laughs> แต่ถ้าเราชอบ1ตัวเลยคือชอบ1นะครับขาลูดจัด1นะครับ ขาลูดจัด1แต่รบกวนวิ่งด้วยนะครับวิ่งบนลูดล่างนะครับแต่ท่านไม่ชอบท่านก็เอา9ผมแต่9ผมไปใส่100นะครับ9ผมใส่100แต่ท่านไม่ชอบ1ท่านก็เอา9ไปเล่นก็ได้ แต่ส่วนตัวผมชอบ1แต่ผมเจาะให้ทั้ง2ชุดนะครับแถม16นะครับแถม16ถ้าใครมาแคปเฉยๆไม่รู้แน่แถม16เพราะว่า9กับ6มันตัวเดียวกันเผื่อมันกระดก <laughs> เดี๋ยวจะติด68ไปด้วยก็ได้นะแล้วแต่ส่วนตัวผมว่าคิดว่า9มันหายไปโผล่10รอบยังต่ำอ่ะ10รอบยังต่ำแล้วมันโผล่มา มันน่าจะยังเสนอหน้าอยู่นะผมว่ามันน่าจะยังเสนอหน้าอยู่ โอเคนะครับ คลิปนี้เป็นการคิดและวิเคราะห์จากสถิตินะครับท่านจะเชื่อหรือยังไงก็ผมขอเป็นแนวทางแล้วกันเนาะ ทุกท้ายสุดมันอยู่ที่ท่านว่าจะเลือกตามหรือไม่ตามเพราะว่า เอาง่ายๆนะครับ เมื่อวาน มันเดินมา2รอบผมถือว่าเดินมา2รอบแล้วนะเมื่อวาน27เมื่อวาน27เด้งบนล่างเมื่อวันก่อนนะเมื่อวันก่อน27เด้งบนล่าง และเมื่อวานนี้2เด่น2ยังเด้งบนล่างอยู่ยังถือว่าเด่นมา อยู่นะครับเพราะผมให้วิ่งหลักเอาง่ายคือ2 2ใส่หลักร้อยเป๊ะมันก็เป๊ะนะครับ ขึ้นอยู่วิธีการเล่นของท่านเลยเนาะก็ยังถือว่าเด่นยังมาอยู่นะครับขอให้เดินเป็นวันที่3นะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ ขอให้เดินเป็นหาวันที่3ของฮานอยพิเศษ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาร์นิเคอิครับเดี๋ยวเรามาเจอกันฮานอยปกติและฮานอย VIP นะครับ